อ่ะต่อไป
เราจะมีแตกลายเป็นเหมือนให้ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเป็นอย่างก็จะเป็นอย่างนี้ที่จะออกกึ่งแมนๆหน่อยซึ่งผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้
กลยุทธ์ที่ 2 นี่จะแตกลายไปทำรองเท้าแบบยูนิเซ็กซ์
เป็นยูนิเซ็กซ์มากกว่า
ลังเล
ผมเคยเห็นรองเท้านะแฟนรายการเอามาให้นะมี10สีเลยผมไม่กล้าใส่นะ ในรองเท้านี่มี10สี
ลองสักครั้งสิครับ
นะฮะ กลัวรองเท้าเด่นกับใบหน้า ธุรกิจคุณเนี่ยเขาเรียก positioning เนี่ยตำแหน่งในหัวใจคนเนี่ยก็ถือว่าฟลาเมงโก้เนี่ยคือ ส้นสูงนะ แล้ววันดีคืนดีอ่ะยูนิเซ็กแล้วไปกันใหญ่เลยอ่ะ แต่พอมันกระจายไปอ่ะเดี๋ยวต่อไปคุณก็ทำอะไรก็ได้ที่มันขายได้ไง
ขาโหดห่วงเรื่อง brand positioning ว่าจะไม่ชัดเจน เพราะตอนนี้คนรับรู้ว่ามาดามฟลามิงโก้คือรองเท้าส้นสูง แต่ถ้าทำรองเท้าผู้ชายด้วยแบรนด์มันจะชัดไหมล่ะครับ
ก็จะมีเพิ่มเป็นลาย
ข้อต่อไป
เป็นลายผ้า
ลายผ้าคืออะไรเพิ่มยังไงแล้วก่อนมันไม่เป็นลายเหรือไง
คือจะเพิ่มมูลค่าให้ผลิตภัณฑ์ของเรามากขึ้น
คือยังไง
โดยการออกแบบลายผ้าของเราเอง
อ๋อทำขึ้นทำลวดลายขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะให้เป็นเอกลักษณ์ของเรา
ข้อ 3 นี่จะทำลายผ้าตามแบบฉบับของมาดามฟลามิงโก้เองครับ
ถ้าคุณทำอันนี้คุณจะต้องบอกเลยว่า คุณทำเพื่อ branding หรือเปล่า หรือคุณทำแบบว่าจำกัดจำนวนที่เรียกว่า limited edition เพื่อสร้างแบรนด์หรือเปล่า มันไม่ได้ส่งผลต่อรายได้เท่าไหร่คุณทำ59คู่ใช่ปะ
แต่อย่างถ้าเป็นผ้าที่เราออกเองค่ะ เราจะไม่ได้ทำเพื่อ branding อย่างเดียวนะเราทำเพื่อยอดขายด้วยเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของเราชอบรองเท้าที่
ผมเข้าใจไง
สีกราฟิก
แต่เวลาคุณทำอย่างเงี้ยมันต้อง branding ด้วยนะ
ใช่
ที่พูดนี่อยากให้ทำ
เพราะว่าพูดตรงๆว่ารองเท้าส้นสูงผู้หญิงเนี่ยมันไม่ได้มีมินิสมาหลาอะไรมากหรอกที่จะปรับอ่ะมันปรับที่ผ้านี่แหละ
ขาโหดมองว่าถ้าจะทำลายผ้าก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ให้ branding ลงไปด้วยเลยครับว่า ลายผ้าแบบเนี้ยคือมาดามฟลามิงโก้คนจะได้จำได้
ต่อไปก็คือเราจะขยายสาขา
ขยายไปที่
อย่างในกรุงเทพเราจะขยายไปตามกับอยู่ที่เซนเหมือนเดิม
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวเซนจะเปิดแล้ว
อ๋อเขาจะเปิดแล้วกลับไปอยู่ที่เดิมเขารออยู่
ส่วนต่างประเทศเนี่ยค่ะ เราก็จะมีการไปออก trade show บ้าง
trade show บ้างคือว่างก็ไป
ตั้งใจไป
ตั้งใจไป
ถ้าออกทีวีไปเนี่ยขายก็แทบไม่ทันอยู่แล้วนะไม่มีเวลาส่งนอกนะเนี่ย
ไม่ต้องไป trade
ทำไงอ่ะ
ไม่เพราะว่าถ้าไม่เตรียมไว้เนี่ยนะคะ ผู้หญิงเนี่ยเวลาซื้อของเราก็รู้อยากได้แล้วใส่เลย
ใช่อย่างตอนนี้อย่างที่เราออกรายการนี้ณวันนี้เราเตรียมพร้อมสำหรับเมื่อรายการออกไปแล้ว
อ๋อได้เตรียมตรงนี้ไว้แล้วบ้าง
ใช่
เวลาเล่นสีกันต้องเลือกสีด้วยนะ Super Shield ทนทานนะไม่ลอก
พูดคำว่า TOA ไปเลย
TOA
โอ้โห หยุดขายตรงกันได้แล้วครับมาเข้ากลยุทธ์สุดท้ายเลยดีกว่า
ก็คือเหมือนเราจะเน้นการประชาสัมพันธ์ คือตอนแรกเหมือนอย่างเราเนี่ยจะมีการลงทุนในการอาจจะส่งรองเท้าไปให้พวกดาราอย่างเงี้ยใส่อะค่ะ แต่ถ้าเขาใส่ครั้งหนึ่งเขาใส่อาจจะไม่ได้ออกงานแต่เป็นชีวิตประจำวันแต่เขามีแฟนคลับพื้นฐานตามทุกวันอาจจะถ่ายลงบอร์ด
โอ้นี่ยอมทุ่มทุนนะเนี่ย
เดี๋ยวนี้คือแบบ
โอ้ยส่งให้โดมปกรณ์ลำเลยฮะเขาชอบถ่ายเป็นคลิปฮะ
ใช่
นะฮะโดมปกรณ์ลำ
รองเท้าผู้หญิงรองเท้าผู้หญิง
ส่งไปเป็นสปอนเซอร์ตามกองละครหรือกองรายการ
อันนั้นก็มีด้วยที่ให้ตามกอง
ให้เครดิต
รายการหรืออะไรก็เป็นแบบขอบคุณรองเท้ามาดามฟลามิงโก้
อันนี้ไงส่งมาที่เราเลย
มาที่เวิร์กพอยต์นี่แหละใช่ไหม
เวิร์กพอยต์เลยแต่เราใส่ไม่เรียกเรื่องหนึ่งนะ
แต่ผมรับทีละพันคู่เลยนะ ผมขายต่อ
เป็นกลยุทธ์ที่ทุ่มทุนสร้างจริงๆครับส่งรองเท้าให้ดาราใส่ฟรีๆแต่รวมๆแล้วกลยุทธ์ทั้งหมดนี้จะทำให้มาดามฟลามิงโก้ตีแตกเพื่อลุ้นเข้าไปติดอันดับ1ใน8สุดยอด SME แห่งปีได้หรือไม่ไปฟังผลกันเลยครับ
SME ตีแตกนะครับมาดามฟลามิงโก้ถึงเวลาสำคัญเชื่อว่าเสียงปรบมือทั้งหมดนี้ก็คงจะเป็นกำลังใจให้กับสุภาพสตรีที่ทำรองเท้าเพื่อสุภาพสตรี ใครเป็นใครบ้างครับนี่คือใครใครคือใครคือใคร
คุณแม่
โอ้คุณแม่ผู้ดูบัญชีสิ คุณลุงอ๋อคุณลุงด้วยนะฮะคุณน้าด้วยทั้งหมดข้างหลัง เอาคุณน้าอีกคนหนึ่งโอ้สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
ก็ทีมงาน
มากันหมดนะมาเป็นกำลังใจหมดเลยกรรมการนี่ซักถามลูกก่อนจะฟังผลต่างๆอยากจะบอกอะไรลูก
ตั้งใจทำคนเราถ้าตั้งใจทำแล้วถ้าเราคิดว่าเราทำดีแล้วมีอะไรผิดพลาดเราไม่ต้องเสียใจ
ขณะนี้เท่าที่ผ่านมาเขาคิดก่อนทำหรือทำก่อนคิด
ก็50-50เหมือนกัน
โอ้โห เราก็รู้เหมือนกันนะตอนนี้
พ่อแม่ก็ต้องคอย
แม่เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
คะ
จังหวัดอะไรฮะ
ลำปางค่ะ
ลำปางนึกแล้ว
โอเคเอาละนะไปเรื่อยๆก่อนกรรมการ3ท่านจะเป็นผู้ให้คะแนนหลักคะแนนจริงเราจะถามไปที่คุณชมพู่ก่อนความคิดความเห็นเท่าที่ฟังมาตลอดเป็นยังไงบ้างเชิญ
หนูชอบว่าเขาทำให้หนูมีความรู้สึกว่ารองเท้าบางแบบที่ไม่ใส่แล้วสบายใส่แล้วไม่สบายที่ผ่านมาเนี่ยค่ะแต่ใส่ของเขาเรารู้สึกว่าเขาออกแบบมาเพื่อให้เราใส่ได้สบาย ต่อไปนี้ก็คงจะอุดหนุนแบรนด์เขาแน่ๆเลยค่ะ
เอาละนี่เป็นความคิดเห็นก่อนเฉพาะคุณชมพู่ให้แตกหรือไม่แตกครับ
เห็นความตั้งใจในวันนี้ให้แตกค่ะ
แตกนะครับอ้าว นี่คือตัวแทนของผู้ที่ใช้ เอาสดๆร้อนๆกันทางด้านนี้เลยแล้วก็เป็นตัวแทนของท่านผู้ชมต่างๆด้วยก็ให้แตก กลับมาสู่โลกแห่งความจริงโลกแห่งความจริงสำหรับธุรกิจจะต้องกล้าเผชิญและรับกับความจริงได้ ท่านแรกเอาในแบงค์นี่เลยนะฮะคุณมารบเชิญครับ
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องชมน้องเจเน็ตนะฮะว่า มีความกล้าที่จะออกมาทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ เพราะ Product ที่น้องทำเนี่ยมันมีดีไซน์แล้วก็เอกลักษณ์ของตัวเองค่อนข้างมาก มันมีเรื่องหลาย ๆ อย่างที่อาจจะต้องคอยระวังตัวด้วยนะครับ เพราะว่าจริง ๆ สินค้าตัวนี้เนี่ยคิดว่าไปได้ แล้วก็เท่าที่เราสังเกตดูเนี่ยทุกคนที่ลองแล้วเนี่ยก็บอกว่าชอบและไปได้ คราวนี้มาดูปัจจัยแล้วกันว่าตัวที่มีตัวแปรที่จะทำให้น้องมีปัญหาเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างที่เราบอกว่ากำลังผลิต อันนี้ก็ต้องดู เราอาจจะมั่นใจว่าเป็นพันแต่เชื่อเถอะ 25 คนไม่ไหวหรอกนะครับ อาจจะต้องดูว่ามันคืออะไรนะครับ เพราะการ tailor-made รองเท้าเนี่ยมันเป็นงานที่ค่อนข้างวุ่นวาย แล้วก็จุกจิกแล้วก็ต้องละเอียด เพราะฉะนั้นเนี่ยคน 25 คนมันอาจจะต้องเพิ่มจำนวนหนึ่งเลยต้องไปดู อันต่อไปคือเรื่อง position ของแบรนด์ของตัวเอง อย่าทิ้ง นะครับ ตอนนี้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มจะ twist เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ยืนให้แม่น จับหลักให้ถูก แต่ว่าตามใจลูกค้าบ้าง แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ก็อาจจะเป็นจุดยืนของเราได้เหมือนกัน สุดท้ายนี้จริง ๆ แล้วก็คือ ขาด CEO ยังไม่พร้อมยังไม่ครบเขาเรียกว่าหางเสือของบริษัท ว่าเราจะ lead ตัวเราไปยังไง แล้วเราจะวางแผนไงต่อไปในอนาคต เป็นเรื่องที่สำคัญครับ
โอ้โห พอกรรมการท่านแรกนี่พูดออกมานี่รอยตินี่เยอะมากพอสมควร คะแนนแรกเสียงแรก แตกหรือไม่แตกครับ
แต่ครับ
แตกแล้วครับ โอ้ยใจหายนะคุณแม่เนาะ นะ โอ้ย โอ้โหใจหายเลยดูแล้วเหมือนจะไม่แตกนะ ประเด็นคุณมลบก็ให้คำแนะนำมาเยอะพอสมควรแล้วประเด็นแตกมันคือเรื่องไหนฮะ
ของของเขาน่าจะขายได้ฮะแล้วก็
เอา product เขาเลย
ใช่จากการที่เขาวางกลยุทธ์บางตัวเนี่ยผมคิดว่าจะเพิ่มยอดขายได้แต่ว่าอย่างที่เรียนนะฮะว่ายอดขายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยแต่ว่าเหมือนไม่ได้
ดีเลย ครับ
back ไว้ดีอ่ะ
นะก็เป็นคำแนะนำเดี๋ยวเรามาว่ากันนะฮะเอานะฮะอย่างน้อยๆคะแนนแรกแตกไปแล้วเหลืออีกสองเนี่ยต้องการแค่เสียงเดียวได้เลย ใครก่อนดีล่ะ ต้องการหนุ่มรูปหล่อหรือว่าหญิงสาวที่สวย มันๆเนี่ยนะเอาจารย์ธัญวัฒน์รู้เรื่องเลยมาเชิญเลยครับ
เทปนี้เป็นเทปที่ผมอึดอัดมากที่สุดเลยนะฮะ เพราะว่าผมใส่เสื้อตัวเล็กมากเลยฮะ ตัวใหม่นี่ตัวเล็กมากเราจะปลีอยู่แล้วฮะอึดอัดมากเลยฮะ
ต้องขมแมวพุง
ขยับไม่ได้เลยฮะไม่เคยอึดอัด
ไม่ใช่ อยากจะใส่รองเท้าแล้วไม่ได้ใส่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ฮะเดี๋ยวตอนคืนนี้ค่อยไป
<laughs> คืนนี้ผมว่ารายการเลิกแล้วเนี่ยขาโหดคงไม่อยู่บ้านแน่นอนครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังผลกัน
ช่วงคลินิก SME
การเป็น stand-in เป็นงานที่ผมรักครับ แต่ก็เป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงสูง ถึงแม้จะมีการระมัดระวังและก็เตรียมความพร้อมอะไรก็ตาม ผมจึงอยากหาวิธีเพื่อมารับรองความเสี่ยงตัวผมเอง พร้อมๆกับการวางแผนอนาคต เพื่อทำให้ผมมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ
จริงค่ะ เพราะชีวิตจริงไม่ใช่ละครทำให้เราต้องปกป้องและคุ้มครองความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตค่ะ มีข้อแนะนำว่าควรจะมีการทำประกันชีวิต และควรจะมีการทำประกันอุบัติเหตุ เนื่องจากการเป็น stand-in อาจจะมีโอกาสได้รับอันตรายระหว่างการแสดงได้ค่ะ รวมถึงการทำประกันสุขภาพ เพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายเรื่องสุขภาพที่คุณต้องแบกรับภาระเองค่ะ ดังนั้นการทำประกันจึงเปรียบเสมือนการลงทุน และการให้ความคุ้มครองแก่ชีวิตของเราค่ะ รวมทั้งยังเป็นหลักประกันมั่นคงให้แก่ครอบครัว หรือบุคคลที่อยู่เบื้องหลัง นอกจากนี้เบี้ยประกันชีวิตบางแบบยังสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยค่ะ
หากผู้ประกอบการมีคำถามหรือต้องการคำแนะนำทางด้านการเงิน ส่งคำถามมาได้ที่ k-vplan@kasikornbank.com ครับ